รู้ไหมครับทุกวันนี้คนทักมาทางเพจผมเยอะมากนะครับทักมาถามโพสต์เก่าๆนะครับก็คือโพสต์ทองคำนะครับโอ้โหเห็นพระทองคำตอนนั้นผมโพสต์ห้าหมื่นหกหมื่นนะครับแต่ตอนนี้ทองแพงนะฮะไม่มีทางครับผม พวกนี้เขาเรียกว่าพวกเหลี่ยมจัดนะครับอ่าเหลี่ยมจัดอ่ะโอเควันนี้มีมา นี่หนึ่งสองสามสี่นะครับโอ้โหดูเหรียญนี้สุดยอดเลยฮะนี่ นี่กรอบทองอิตาลีครับผมทองแพงครับช่วงนี้ฮะที่บอกครับทองแพงครับก็ เอาอิตาลีไปก่อนนะฮะอ่าส่วนโพสต์เก่าๆที่ผมโพสต์ทองคำครับเป็นไปไม่ได้ครับผมที่จะเป็นราคาเก่านะครับ อ่าเอาเหรียญไหนก่อนนะครับวันนี้เหรียญไหนก่อนดีอ่ะ ดูเหรียญนี้ดีกว่านะครับโอ้โหเหรียญนี้สุดยอดเลยฮะรู้จักกันครับผมใครไม่รู้ถือว่าอ่าไม่ใช่สายพ่อรวยนะครับนี่เลื่อนสมณศักดิ์ครับผมปีห้าเก้าครับแท้ทันนิยมครับผม ดูกรอบอย่างสวยนะครับไม่ใช่พิเศษแค่กรอบนะครับ เห็นไหมด้านหลังไม่ใช่รอยขีดข่วนนะครับอ่าเห็นไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวส่องให้ดูครับ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับเนื้อกระไหลทองลงยาเหรียญนี้จะอยู่ในชุดกรรมการนะครับอ่ะบอกไปกี่ร้อยรอบแล้วไม่เป็นไรครับแต่คนที่ศึกษาใหม่เดี๋ยวผมยินดีแนะนำครับผม อ่าด้านหลังอือหือสุดยอดเลยดูกรอบ นี่มาซอง นี่ รู้จักกันแน่นอนครับ โอ้เหรียญนี้โอ้โหสวยสวยสวย นี่ดูจมูกท่านครับ อ่า เลื่อนสมณศักดิ์นะครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนหน้าที่การงานดูเห็นไหม อันนี้จะเป็นเกศาหลวงพ่อรวยนะครับนี่ ต่อกกนะฮะ เลขโค้ดอะไร สองแปดศูนย์เจ็ดเก้านะครับ นี่โคตรหายากนะครับเกศาของท่านฮะเกศานะครับไม่มีการขายกันนะฮะไม่มีการขายครับอ้าวแล้วอออั๋นทำไมได้มาไงนะครับก็เจ้าของเดิมนะครับเขาได้เกศามาแล้วเขานำมาเลี่ยมนะครับมาเลี่ยมเก็บไว้นะฮะเวลาขายพระก็ต้องขายกับเกศานะครับเขาไม่แกะนะฮะอ่าเขาไม่เหลี่ยมนะครับผมก็ไม่เหลี่ยมครับผมก็ไม่แกะออกฮะได้มาแบบไหนก็ขายไปแบบนั้นครับผม อ่านะครับบางคนเหลี่ยมนะครับแกะเกศาออกนะครับแล้วก็ขายเฉพาะพระนะครับอันนี้ผมไม่ทำนะฮะมา ราคาเท่าไหร่ดีพร้อมเกศานะครับผมก็เช่าราคาพร้อมเกศานะฮะ เอาไป สี่พันสามร้อย บาท ท่านใดอยากได้แคปไปเลยครับ สี่พันสามร้อย นะครับนี่ไม่ต้องแนะนำเยอะครับรู้จักกันแน่นอนครับผม โอ้โหอย่างสวยอะ่ะดู นี่ สวยมากนะครับ นี่เลี่ยมกรอบให้ด้วยนะครับกรอบใบนี้ก็ แพงนะครับ หกเจ็ดร้อยเลยนะฮะ นี่เห็นไหม ท่านใดอยากได้แคปไปเลยครับ สี่พันสามร้อย บาท เออทำไมสวยวะ เข้ากรอบแล้วสวยเลยครับมา ต่อ สมเด็จนะครับสมเด็จนี่สมเด็จนาคปกครับผมดูกรอบ อือหือสมเด็จนาคปกปีสามเก้าครับ นี่วตกนะฮะวัดตะโกหลวงพ่อรวยเสกแน่นอนครับวัดตะโกฮะแล้วก็ทันด้วยต้องเสกอยู่แล้วฮะ มาดูสภาพ สวยมากนะฮะ หาสภาพสวยยากนะครับเป็นพระผงนะฮะส่วนมากจะบินจะแตกนะครับ แต่องค์นี้สวยเลยวตกวัดตะโก ดูมวลสารนี่เห็นไหม สุดยอดเลยครับ เนื้อผงพุทธคุณ นาคปลกปีสามเก้านี่ อ่า ได้กรอบด้วยโอ้โหกรอบสวยนะเนี่ย ดู ดูดูดูกรอบ นี่ โอ้สวยสวย เออ เข้ากรอบแล้วสวยเลยเนี่ย นี่ มาฟังราคา เอาหกร้อยห้าสิบบาท สวยมากนะฮะสวยสวยจริงฮะนี่หกร้อยห้าสิบบาทท่านใดอยากได้แคปเลยครับ โอ้โหนี่ นี่ สวย ต่อ นี่ ดูครับอือหือหนาปึก นี่กรอบ รวยทั่วประเทศครับเหนือกระไหลทองนะฮะ นี่ออกปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ มาส่องกัน เป็นยังไง สวยอยู่แล้วครับนี่ฮะเห็นไหม โค้ดรวยนะฮะโค้ดรวย วัตโก นี่แผนที่ประเทศไทยนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นรวยทั่วประเทศ ดูครับ ออกปีสี่สี่ครับผม พร้อมเลี่ยมกรอบอิตาลีสวยมากหนาปึก เอาราคาเท่าไหร่ดีคลิปที่แล้วเปิดไป เก้าร้อยห้าสิบเหรอมาวันนี้มีกรอบครับแต่ไม่แพงนะ อ่าเอาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท โอ้โหกรอบใบนี้ หกเจ็ดร้อยนะครับบวกกับเก้าร้อยห้าสิบก็ต้องเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่พันหกร้อย แต่วันนี้ฮะเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท นี่ สวยมาก ต่อ ไปแบบไวๆ ดูกฐินครับผมกฐินปีหกสามนะครับกฐินหน้ายักษ์เหนือ สามเค นะฮะหรือสามกษัตริย์ กรอบด้วยนะครับนี่ เออวันนี้ใครดูคลิปนี้ได้กรอบด้วย คุ้มเลยครับ คุ้มเลย มาออกวัดตะโกอยู่แล้วครับ นี่กฐินหน้ายักษ์หกสามเหนือ สามเค สวยมาก นี่ กรอบ มีเลขโค้ดด้วย นี่สองเจ็ดสองหนึ่ง โค้ดนะครับนี่โค้ด กฐินหกสามนะฮะโค้ดรวย มาฟังราคาดีๆเออเหรียญนี้เปิดไปเท่าไหร่เหรียญนี้ปิดแล้วครับเหรียญนี้ไปสี่ร้อยนะครับปิดแล้วนะเนี่ย อ่าอ่ะเหรียญนี้ ฟังดีๆเหรียญรูปไข่ครับ เอาไปสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยห้าสิบบาทท่านใดอยากได้แคปเลยครับโอ้โห สวยทุกเหรียญครับวันนี้ฮะ เลี่ยมกรอบให้ด้วยดู นี่ อ่าดู คุ้มมาก นี่สมเด็จ หกร้อยห้าสิบบาท นี่ ดูกรอบสมเด็จสิ อือ มา หนึ่งพันหนึ่งร้อย กะไหลทอง รวยทั่วประเทศและ นิยมที่สุดก็คือเหรียญนี้ครับผม นี่ สี่พันสามร้อย บาทนะครับโอเคนะครับ ท่านใดอยากเช่าอยากปล่อยนะครับแคปไว้เลยนะฮะอยากเช่าเหรียญไหนแคปไว้เลยนะครับผมบอกราคาทุกเหรียญนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไลน์เบอร์โทรไว้ให้ครับแอดมาเลยครับ แอดมาเลย แอดเสร็จก็จะขึ้นโปรไฟล์นี้เลยครับอออั๋น จําเริญบุญนี่ มีเพจด้วยครับเพจท่านใดสนใจก็ inbox ข้อความเพจมาได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ